ตรงนี้ปากท่อ ปลามันน่าจะมันแบบ ลอยอุ๊ย ปากพูดด้วยครับกบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินได้ ตาจะไหลให้จับเลย สาย โอ้ยลมก็แรง โอ้ย โอ้โห แต้มแรกกว่าจะเจอตัวครับ เลาะมาไกลมากถ่ายไม่ทันด้วย ปลาหายากมากครับไม่ได้ออกหลายวันน้ำแบบ น้ำลดไวเวอร์เลย คลองที่คิดว่าจะมีตัวก็แห้งหมดนะครับ นี่ กัดมาด้วยกับกบติดปีก 2.5 เซน 2 ใบหลิว สาย2ขีดนะ พอได้เจิมไป หาตัวต่อไป มีตัวแรกก็จะไหลๆหน่อย เฮ้ย เฮ้ยย้อน ใหญ่ อุ้ย หลุดพอดีครับกบติดปีกสีน้ำเงิน อยู่บนรถไงมันย้อนมานึกว่าจะวัดไม่อยู่อะด้วยความที่ว่านี่ กดหน่อยเดียวเบ็ดก็โผล่ละ อยู่ตัวนะครับ กบติดปีกสีน้ำเงินปลาช่อนกินแล้วบินได้ตรงนี้ปากท่อ ปลามันน่าจะมันแบบ ลอยอุ้ย เอ้ย หลุด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวไปไหนแล้ววะ เข็ดแล้วมั้ง ตัวใหญ่นะ ทำไม ไม่อยู่ละ ย้าย กัดแล้ว เหยื่อตกกัดเลยว่า กล้องไม่อยู่ข้างหน้าวะ สวย บินเลย เอ้าปลาขาดไปแล้วโหดจัด กบติดปีกปลาช่อนกินบินไกลมากๆเลยนี่ เอาไหม คัด ตาย
จุกตายไปดิ
ลงคอนี่ครับ กบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินได้โอ้โหได้แผลเลย หนังถลอกเลยวัดโหนดไปนะครับ เทคนิคที่ผมใช้คือตีขึ้นตลิ่งครับ ปลามันจะนอนอยู่ริมตลิ่งแล้วไล่กันไล่ออกมากัน รอดแหวไปด้วยกบติดปีก 2.5 เซนนะครับปลาช่อนกิน เดี๋ยวปลดก่อน ปลาช่อนกินแล้วบินได้ จิบพอดีนะโดนมาก อยู่ปะเนี่ย ติดพอดีครับผม นี่ครับ มือไม้สั่น <laughs> กว่าจะกัดแต่ละตัว วันนี้ปลาเขี้ยวมากนะครับ นี่ เห็นเหยื่อปะ ตัวยาวอะไรประมาณ2 ขีดนะครับ ตัวนี้ผมเห็นมันจิบไงแล้วลากผ่านแล้วที่ กัดตุ๊บ ฝากไว้ด้วยครับกบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินได้ 2.5 เซนตัวเล็กแค่ไหนก็กัดติดสุดยอดครับนี่ฮะ เดี๋ยว มืดแล้วเห็นว่าไม่รู้ ลงปุ๊บกัดเลย นี่ครับผมอ้าวหลุด อยู่นะครับกบติดปีกครับ เห็นนะครับว่าปากจะบู้นี่ ดึงออกมาจัดทรงได้ปกติครับ ปากไม่ฉีกง่าย โอเควันนี้มืดละทีนี้ละ
I want you to stay. I want you to stay. I want you to stay.